ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะฮะสำหรับในคลิปนี้นะครับพาทุกท่านมา ดูแนวทางนะครับร้อยบนตัวเดียวนะครับแล้วก็2ตัวบนนะครับ6คู่ด้วยกันนะครับเป็น2ตัวบนตรงๆนะครับนะสถิตินะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ8รอบด้วยกัน นะ ก่อนอื่นเรามาดูที่ข้อมูลแนวทางร้อยบนก่อนก็แล้วกันนะครับค่อยดูที่2ตัวบนนะครับ6คู่นะฮะ เรามาดูกันที่คำเตือนกันก่อนนะครับฝากคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนนะครับวิดีโอนี้นะครับเป็นเพียงการคำนวณนะฮะเป็นเพียงวิดีโอนี้นะครับนะเป็นเพียงสื่อกลางนะครับ เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับนะเป็นการคำนวณย้อนหลังนะครับ นะเป็นการคำนวณย้อนหลังนะหาสถิติ นะครับผลวันที่ออกนะครับนะ ก็ไม่สนับสนุนนะครับสิ่งผิดกฎหมายใดๆนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณครับในการรับฟังแล้วก็รับชมนะ ก็ขอบคุณที่ติดตามเลขเด็ดต่อนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของนะครับ ร้อยบนตัวเดียวนะครับสถิตินะครับ6งวดด้วยกันนะครับมาดูกันนะครับมาดูรอบแรกฮะ ร้อยบนตัวเดียวนะครับงวดแรกครับรอบแรกครับคำนวณที่3ผลได้309นะครับ309หลักร้อยนะครับเป็นเลข3นะครับ ได้เลข3ถัดมาครับก็คำนวณได้3ครับผลได้352นะครับหลักร้อยเป็นเลข3นะ ก็มาตามที่คำนวณนะครับ เป็นงวดที่2นะครับ ถัดมาครับคำนวณได้3นะครับผลได้392นะหลักร้อยเป็นเลข3เป็นรอบที่3นะครับ ถัดมาครับคำนวณที่2ครับผลได้246นะครับผลรางวัลหลักร้อยเป็นเลข2นะครับ ถัดมาครับคำนวณได้3ผลได้324นะครับหลักร้อยนะครับเป็นเลข3นะครับหลักร้อยเป็นเลข3นะครับ ถัดมานะครับคำนวณได้8นะครับผลได้852นะ หลักร้อยเป็นเลข8นะครับงวดที่ผ่านมางวดวันที่1สิงหาคม2568ได้8อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ นะครับสถิติร้อยบนนะครับสถิติร้อยบนตัวเดียวนะครับ ทีนี้เราไปดูในส่วนของวิธีคิดวิธีคำนวณนะครับ วิธีคิดวิธีคำนวณนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับตัวไหนที่บวกมาก ก็จะทดไว้นะครับ บวกเป็นตัวเลขนะครับ1บวก1ได้2นะครับ2บวก4ได้6นะครับ6บวก4ได้10 10ไปบวก9นะครับได้9 9บวก1ได้0 0ไปบวก5ได้5นะครับ5บวก4ได้9 9บวก3นะครับได้2หลักร้อยตัวเดียวนะครับได้2นะครับได้2นะครับสมาชิกนะ ทีนี้เรากลับมาดูในส่วนของที่ ตรงนี้กันนะครับดังนั้นร้อยบนตัวเดียวได้2นะครับเนาะ ก็ใช้งวดแรกเลยนะครับในวันที่16นะครับ ทับ8ทับ68นะครับสมาชิกทุกท่าน ก็พิจารณานะครับก็นำข้อมูลไปใช้ นะครับสูตรทุกสูตรนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับก็พิจารณากัน นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ2ตัวบนตรงๆคู่ครับไฮไลท์ชุดนี้นะครับท่านสามารถนำหลักร้อยบนตัวเดียวมาจับคู่กับชุดนี้ได้นะครับ นำมาจับคู่กันได้นะครับ นำมาจับคู่กันได้เลยนะครับมาดู ในส่วนของนะครับตรงนี้กันนะครับ ส่วนนี้ครับหลัก10จะเป็น3ตัวนะครับหลักหน่วยเป็น2ตัวนะครับ หลักหน่วยเป็น2ตัวนะครับนะ มาดูครับรอบแรกนะครับหลัก10มี0 2 6หลักหน่วยมี7กับ8จับคู่มี6คู่กันมี0 7 0 8 2 7 2 8 6 7 6 8นะครับผลที่ได้นะครับ2 2 7นะครับ2 2 7นะครับเป็น รอบแรกนะครับทีนี้มาดูรอบที่2นะครับ จับคู่ก็จะมี8 1 8 7นะครับ8 7 0 7 4 7นะครับ8 8 0 8 4 8นะครับ ผลที่ได้ครับ3 8 8นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรอบที่2นะครับ88นะครับมาที่2ตัวบน นะครับเป็นเลขเบิ้ลนะครับ ชอบไปนำไปใช้นะครับ ถัดมาครับ จับคู่ผลก็มี 8 8 0 8 4 8นะครับ8 9 0 9 4 9นะครับ ผลที่ได้นะครับสมาชิกนะครับผลที่ได้ 309นะครับ309 09นะครับเป็นสูตร2ตัวบนนะครับ มาที่09เป็นรอบที่3นะครับ ทีนี้มาดูรอบที่4ครับจับคู่ชุดมีนะครับ9 1 1 1 1 5 1 9 2 1 2 5 2นะครับ ผลที่ได้ครับ3 5 2เป็นงวดที่4นะครับมาที่2ตัวบนตรงๆ52นะครับผ่านไป มาดูรอบที่5นะครับจะคู่คนจะมี3 1 3 2 5 1 5 2 2 1 2 2นะครับ ผลที่ได้นะครับผลที่ได้3 5 2นะครับ3 9 2นะฮะรอบนี้หลุดนะครับนะอันนี้ได้3 9 2นะครับมาแต่หลักหน่วยตัวเดียวนะครับนะครับส่วนนี้มาแต่หลักหน่วยตัวเดียวนะครับเลข2นะครับนะมีเข้ามีหลุดนะครับตรงนี้แหละต้องพิจารณากันนะครับ ถัดมาครับ จากคู่ชุดมี2 6 2 4 6 8 6นะครับ2 7นะครับ4 7 8 7ผลที่ได้ครับ2 4 6นะครับมาชุดนี้เป็น งวดรอบที่6นะครับ ทีนี้มาดูรอบที่7นะครับรอบที่7นะครับนะ ก็นะครับ มีคู่2 4 4 4 8 4 2 5 4 5 8 5นะครับ ผลที่ได้นะครับ3 2 4นะครับ3 2 4ก็3 2 4นะครับมาชุดนี้2 4นะครับเป็นรอบที่7นะครับ ทีนี้มาดูในรอบที่8นะครับรอบที่8นะครับสมาชิกทุกท่าน จับคู่ก็มี0 4 2 4 6 4นะครับ0 5 2 5 6 5นะครับ นะ ผลนะครับที่ได้ก็คือนะครับ8 5 2นะครับอันนี้มาตัวกลับนะครับนะเข้าตัวกลับนะครับเข้าตัวกลับ นะครับสมาชิก2552นะมาตัวกลับ ก็ มาไปพิจารณาเป็นแนวทางนะครับ ทีนี้ไปดูในส่วนของวิธีคิดวิธีคำนวณนะครับอยู่ตรงนี้เป็นสูตรง่ายๆบวกเป็นตัวเลขเลยนะครับ1บวกกัน4ครั้งได้4 4บวก1ได้5นะครับ 5บวก2ได้7นะครับ7บวก4ได้11นี่เอาแต่หลักหน่วยมาเขียนนะครับ สูตรที่2นะครับ1บวก5ได้6 6บวก4ได้0ได้10นั่นแหละ5แล้วก็บวกกันคงที่นะครับนะ แล้วก็จะเป็น5 7 1นะครับ5 7 1 0 2นะครับ กลับมาที่ในส่วนของ หน้าแรกนะครับ5 7 1 0 2นะฮะจับคู่ชุดครับ50 52นะครับ70 72นะครับ10และ12นะครับ ในวันที่16 8 6 7นะครับ เอามาให้ทุกท่านนั้นพิจารณานะครับนำข้อมูลไปใช้ เป็นแนวทางชอบตัวไหนนะครับหลักร้อยเราได้2แล้วก็ชอบตัวไหนก็หลักร้อยมาใส่นะครับทั้งสองสูตรนี้ นะครับชอบตัวไหนก็หาหลักร้อยมาใส่เอานี่ครับหลักร้อยนะครับ52 50 2 7 0 2 1 0แล้วแต่ท่านชอบนะครับก็ฝากมาให้ทุกท่านนั้นพิจารณาเป็นเพียงแนวทางนะครับสำหรับในคลิปนี้ครับก็ใครชอบไหนก็หาลอตเตอรี่ไว้นะครับโชคดีครับ